ไปดีพี่น้องเอฟซี 4, ทางฟังไทยแล้วก,ก็ฟังเราเนาะพี่น้องยินดีตอนหักขอสูซองน้องอ่อนสองซูเนาะพี่น้องมนนื่อ,อนี้อ่อนอ่ามากับซูสดีมากระสละไม่ใช่เลี้ยงกะอ่าพอเย,ยดอนเนาะซูเพอร์ลดเนาะพี่น้องมื่อนี้พากันมาดงคัมมิกพี่น้องมาหาซูปเพอร์น้ำสีมาเก็บในหม่อม่วงที่มาผ่านแต่ว่าอ่อนนะสีมาเอาหม่อ,อม่วง,งกระสอหม่อม่วงกระสอละกาโทรศัพทบแบบลวดเลยพี่น้องเออแอบบ้าแอบบ้าอยู่เพามันปิดมันเปิดเองมันเลยพี่น้อง ไก่แลยแหละทรศัพท so ์นี่ยประว่าอ้อนกำลังเก็บเงินประมาณเดือนหกนะพี่น้องสิ้นเดือนอ้อนกับสิสอเครื่องไม้เพราะว่าเครื่องนีมันบวายแล้วเนาะเตียวดับเตียวเปิดอยู่ว่าบวสุดจักกเกียบพี่น้องเลยมันี้ออนที่มาเอาหมกม่วงม่วงกระซอแล้วเอาหมกไฟนะพี่น้องสิเอาไปอันกินโยงเหี้ยเนี่ยคิดยากนะพี่น้องหมกสิสุเอามาเพราะอากาศหนาวเนาะสุธดีเพมันกำลังเก็บแน่หมกม่วงที่มาผ่านจังหวสิี่มันเก็บแล้วเดี๋ยวสิพากันไปเอาอันหมกไฟแล้วก็ห้าเก็บฐานลมมากูเลยพี่น้องอันนี้ก็อยู่ในกกกม่วงเนาะ มางม่วงกระโซบางม่วงกระซแเนี่ยอ่ะหมากไฟเยอะไปเบิ่งนชุดซาดีบางเก็บม่วงหิมพานกอนเนาะซาดีก็ร่างเก็บมางม่วงหิมพานเี่อ่อนเฉื่อยไปหฮะอ่ะมักไฟอ่ะหมักไฟเลยก็สี่ห้าหน่อไม้เลยเนาะนี่นี่มันมันโลนน่ะพี่น้องอันนี้แล้วเาก็เอาอันอันนี้เอาเม็ดมาเอาไนมั่นนะพี่น้องฮกแต่เอานี้่นี่เราขจอกก็ไปขายสร้างเป็นกิโลพี่น้อง แดดแต่ราคาสูงันนี้ก็สแสหละก้สดีมาเบิ่งมีเยลืองดีกว่าพี่น้องนี่เดินแบบปุ๊กไหวอันนี้ชิเป็นสีเมมมนคือเป็นสีเหลืองเออต้นนี้สีเหลืองต้นนี้สีเลือพี่น้องเองน้องเนี่ยพี่นเก็หนเสีเหลืองเองบิรงออนจะพาไปเบิรง,ง,งตัวมันเป็นสีแดง ต้นเป็ดสีแดงกันสีแบบสีแบบนี้พี่น้องนี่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 น,นี่อุ้ยลนคือลนใช่ปะนี่พี่น้องอันนี้ก็สีแดงแดงสดเลยเนาะแต่เาก็เสีอเาายอแต่ในมาเนีน่นี่เดินแบงเรียบร้อยแล้วเนาะดินเนาะพี่น้องมีสี่คนเนาะกับแบงเป็นสี่ส่วนยิงยู่ดงข้ามิกเนาะลนในพี่น้องมาช่วยงานเนาะ อยู่เดินม่ครบนะพี่น้องเนาะมี่มื่อนี้พามาสรมบรรยากาศธรรมชาติในเดินอยู่ดงนะพี่น้องดงคัมมิกอยู่ในเดินแถวน่นะพี่น้องมีมันเป็นดินของพอย่าแล้วก็บแบงกันเนาะแบงกันสีคนเนะาะหลุนลานพี่น้องหางมุดแดงเก็บไปนากับอืออาไปนำนี่จะระวนพี่น้องสองหาง พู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 เสียงรถไถยไป่าขึ้นมานี่่นีพี่น้องมาแล้วโกโมไฟพูพูแนวเึ้นสะเทิงี่เนาะวันนี้พามาเลาะเดินเนาะพี่น้องได้เดินห้ามีทุกอย่างแต่บ่ทุกสิ่งมีเป็นบางอย่างพี่น้องได้เดินเนาะ นี่โกมกไฟเอาไปคายก็ได้พี่น้องแต่บอกออนบ่มีเวลานี่ต้นมะไฟนี่ๆเดี๋ยวดีซีไหมเพื่อนโอ้โฮู้โหโ,โ,โรคๆนะ โทรศัพท์กระเทียมพิ้เทียมเปื่อยอยู่ประสาทออ่นจะแดกแหล่เป็นแสะหูจะซองหูพอดีพี่น้องโซ่แหล่กำลังขึ้นกกมักไฟอ่ะขึ้นเงี้ยจะขึ้นน้ำรังเงี้ยขอจะขึ้นน้ำรังอ่ะขึ้นไปเบิ่งไปบอยมันต้องลกก่อนบอลน่าดกก็อยู่ป่ายไปแล้ว ตัวฟังตากันด้วยวะงก่อนเด้อเอออยู่พี่เศรีมเอินพี่น้องเลยเศรีมเอิญเอนพี่น้องตอนนี้อันเสาแหล่เออเสาแหล่ก็สาอ่อนก็ร่างขึ้นโขมกไฟเนาะเสาแหล่คือไม้หัวแหล่บ๊องอ่อนอ่อนงานดอกเด้อเฮ้ยเนาะงานมันดอก หอยเด้อเคยมันไก่มันไก่ห้องพญามอไดแท้ไม่ติดสีอันนามเนียให้กินได้เยอะเหรอเนาะแค่น้ำเกลือก็ไม่โตขึ้น่ะแค่หลบุมอีกกินน้ำเกลือกับอันนามเนียเอามาหต่วยให้มาลาสุดขึ้นมาห่อีนะจ๊ะขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาได้อ มันแตกเนี่พี่น้องหวานแป๊บนึงมันกสีมสีมก่อนมีพันสีมอ่อนว่าอ่อนว่านี่พุนเป็นงาพผนดกดกไปได้อีกบ้ลยะนี่ทุกคนดกขัาขนาดนี่คือมาไฟมะแนวดกแหงเลยใครแต่บ่มีหุดแดงนแหงจายโกโอ้ฝนตกสามเซตโอมแล้วไปอ มกไฟโดนงนเด้หอด้งแหงนี่ทุกคนไเก็บมอกินเอาไปกินน้องเหยียดอนคอยเด้อย่งไปงาอันนี้ได้อนนี้เมยให้อันเียววมจังเนี่ยเจาลืะเสรื่ลืกระสอิได้กระสอบอยมอ้าเฮ็ดมึงเก็ดเกินางกินหยานแหละกินอิ่มแล้วจังลงกินอิ่มแล้วจังลงกินอิ่มแล้วโลงไปนาอา xe bu. bơ chứ cờ khuyến đây đài à thang bùng. chị nhảy mà, mà phí nhảy mà chị khuyến mà khuyến đại yêu vợ đại vợ hãy ăn luôn với cháp ăn thả ทางนี้ยังกินแบป๊ะแเป๊ะแเปแเป๊ะแเปพวงกินได้ทางนี้นะไปพวงแเป๊ะอ้าวเฮ็ดเฮ็ดไปไปซัมลิงนะคะเหมือนหยาๆเยู่ไปอยู่ไปเอาก่อนฮาสิโกก่อนฮาสิโกฮ้าจังหวะก่อนอ่อนวะอยู่คนหลังนาได้ตอนนี้ปีนขึ้นมาในทางทางนี้กับบดุกปันไดเนาะพี่น้องบดุกท่อบดุกท่อทางอู้ในทางเถิงเนะทุกคนมึงดู จนเาเห็นงาไมมเห็นแต่มักันไฟมันหอยตอนเย็นตอนเย็นเปนาานียมนาอ้ำกันิียวยืนมาากันดิอนี่ทามแหลกตัวงานนะมีรายงานนี่นีนี่เป็นผัวท่อนะนี่ทำผุนผนผูนผูนเไปก้างนะข้าะส่อนมาทางข่อเลงาข่อใหเงินมึงเนี่ยกนเป็นว่าน้ำงามมกไฟด้วยวันนี้ด้วย หอยแล้วหอแล้วหอยแล้อแลหอยแล้อเยิ้มอันี่ยเหมือนแถวคนต๊จับเดิเดินเดินทุกคนเดินเก่งตัวมันแตกนะว่าเมันก่กาลยก็หน่อยมืออนก๊กนี้บอลลือกก๊อกอื่นก๊กนี้อะมันมีก๊กเดียวเอาก๊กได้ยัดบ้านล้วไปบอลอื่นไม่ต้องเราซุกขากใส่เมือนน่ามือมันสุกมันยังไม่ซุกขาดสิในมัมันแตก โซโลตอนนี้อยู่กําลังถ่ายสอดสดอยู่กุ๊กหมักไฟ่ถ่ายสอดสดอยู่กุ๊กหมักไฟเอาเด้อพี่น้องเกียนมาได้อแต่พี่ดูทายหงส์ทุกทางถ้าตอกนาบ่เนี่ยอืมอืมไอมันเปื่อยเในพี่น้องแบบงามันมืนมันเป็นใหม่เห็นเหเห็นคือผมเห็นหมักไฟหมักไฟทถ่ายอ่อนผิดร้ายทายเลยเล่นเล่นพี่น้างี้เดียวเดี๋ยว่ไปจดทายหนตัวหวานอะนแรหวานแห่งเดียว มันชิลงจังสีอันใส่ก,กระสอบลงพี่น้องเอาแบบชินกำลังถ่ายรูปนี่อยู่นี่อยู่นี่จ้าอเอามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ถ่ายร,ร,ร,รูปให้เพ่นกันเอ้าวโทรศัพท์ตกนี่ใจเหลือบอดคุนเลยได้เลย เห็นและเห็นเป็นม่วม่ก็่างล่างทางซ้ายบีบเขาเก็บเก็บเก็บสอบมาใส่จำเจือเพื่นคนเขาก็จะไปขามูยุ่งเหยียดม่งม่กระสอบนะบุปผาตด่าล้วะมือท่านงูมือท่านงูวือท่านคนแล้วเขาจะเห็นไปเห็ดมม่งกวนเด็กกจะามาแต่เด็กเนาะอยากได้บนนักบอกกะ ไปไปมึงไปอันอันลงร้ายมึงเหรปตาอยู่รุมน้่งเงาะเจ๊น่ะอ่ลงบดได้มันนักนะใจเย็นนะมึงใจเย็นนะดุกอะไรแถงตัวผู้ทางเทิงเด๋อจะไม่เห็นงามอ่ะพ่อแล้วต้องไปบอยู่รวมแน่เจ๊น่ะลงบดได้นักเลยได้ทุกคนอ่อนฟิสบัดเดียวนะ มาทางทีตะลังคุ้มมาทางที่ตะลังคุ้มอ่ะรถไทมมาเกยเอาอยู่เอาไปขายได้ให้เขาจะคลายอยู่ให้เ้าบวคลายเดี๋ยวบวคลายเดี๋ยว้คนเก็จะเอาเที่ยวไปเที่ยวมาเขามีเขาจะได้กินไลฟ์ผู้ต้องขังหลับ่ไดายน้ำใหม่เข้าคนคนหายหอยคนหายอยู่ดีป่ะ ดูพายกับสอบได้ทุกคนละซุดใช่หนูแควรหนึ่งเท่านั้นยายบอกนี่เก่งมากนะตุ้ยพี่ดีงามดีมเศาเล่าไปเลยนะทุกคนไปเก็บมวลเอาแม่ทาลงมึงลงนะแม่ที่ลงเอาเผาก่อนเอานี่ลงเอาใส่ก่อนบ่มีเสดาอุ้ยลาสุดเออผลของการตอนลงเพรเดี๋มันสิเป็นได้ดายฮ้ยลมมาแล้วลมมาแล้ว พินมัง oh, um, ินเอามาขางส่งามมันไหวก่อนหมักไฟ่กะห้ากับามลล่มถ้าหาเอาทซ้ำน้ำเหลก่อนได้เด็กขางส่งามนี่นอนล้งจ่า ลงแต่โกมักไฟที่กระสอบสเลยนี่มังนัดะพี่น้องเนี่ยมีดเดินเนอะมีทุกอย่างมังนัดมังนัดยัดไงเดีมองนะบ่อุกขาคือพระท่านเข้าใจแล้วงเนียงงเนียงมังนัดเนี่เดียมีน้อง อู้พี่โมาหมาหงาน่เดีมเนาะ่ามั่นเราะลิ้นสาร่านะจางขึ้นมาเยม่งดซีโลพอดีค่ะทุรุ่ง้มันเลยตอนนี้ก็นางกดเขานะกดเขาล่อคนหักอีสานหมาเบ่บาบ่เคว่าพรมเนาะขงเขม ขนาดเทียงยังมีเสาแต่นั้นใจเจ้าะนั่นยังมีไพ่เบอร์เลยกตายเลยพี่น้องมี่จ๋าที่เดียวพี่น้องมีอะไรกันผ้ามาดงมะปลาเนาะมาเอามักฟองมกไฟพามาเบิ้งเลาะเบิ้งในเดินเนาะพี่น้องว่ามีมากแค่ไหนมีเกือบครบมีบมดทุกอย่างน้อพี่น้องสำหรับกินอ่อนกับฝากไว้เท่านี้น้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก้นร่างกายแข็งๆทีมงานบรรทุนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าอาจาบ๊ายบาย